แต่น้องอยากมาเล่นด้วยก็พยายามนะคะ พยายามจะเล่นกับน้องแต่ว่าง่วงนอนอยู่ อืม พี่ดวงครับตื่นมาเล่นด้วยกันก่อน ออนพี่ดวงแล้วออนพี่ดวงรู้จักออนพี่ อู้อู้ อืมแสดงยุทธหัตถีกันแล้วค่ะ พี่น้อง ว่าไงครับ หืม มาปลุกพี่แต่เช้าเลย หืม มาพี่แต่เช้าเลยวันนี้ เป็นยังไง คิดถึงพี่ดวง กลางคืนก็เล่นด้วยกันดึกดึกดื่นดื่นเลยค่ะ เออ <laughs> ยกกันแต่เช้าเลยคิดถึงพี่ค่ะแม่แม่ <laughs> มาหาพี่แต่เช้าเลย โอ้ยมาอ้อนพี่แต่เช้าเลย คิดถึงพี่ดวง คิดถึงพี่ดวงแต่เช้าเลยวันนี้ ว่าไง ดูดูดูพี่ดวง เกรงใจแม่แก้ว <laughs> น้องดาวประสุกเกรงใจแม่แก้วแม่แก้วยืนเฝ้า ยืนเฝ้าอ่าน้องดวงใจ เกรงใจใช่ไหมอืม อืมอืมอืม อุ้ยอุ้ยคิดถึงนะคะพี่ดวง อ่อนอ่อนพี่ดวง ดูรู้ค่ะแม่แม่เออ โอ้ยปีนพี่ดวงละ ปีนพี่ดวงละปีนพี่ดวงจะง่ายกว่าปีนพี่รุ่งเหรอครับ อืม แม่แม่แก้ว แม่แก้วพ่อล้วน แม่แก้วนี่เนาะ ดูดูกอดน้อง <laughs> ง่วงก็ง่วง <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมน้องดวงง่วงก็ง่วง พี่ง่วงก็ง่วง แต่น้องอยากมาเล่นด้วยก็พยายามนะคะ พยายามจะเล่นกับน้องแต่ว่าง่วงนอนอยู่ อืม ดู ง่วงเปล่านี่หือ ง่วงไหม ง่วงง่วงนอนอยู่ค่ะแม่แม่ <laughs> น้องมาปลุกแต่เช้าเลยวันนี้ พี่ลุงครับอ๋อ พี่ดวงครับขออภัยค่ะ พี่ดวงครับตื่นมาเล่นด้วยกันก่อน ออนพี่ดวงแล้วออนพี่ดวงรู้จักออนพี่ดวงด้วย พี่ดวงครับ อู้อู้ อืมแดงยุทธหัตถีกันแล้วค่ะ พี่น้อง อืม อืม โอ้ รุง คอกพังแล้วล่ะพี่รุ่ง ทางนี้ก็เล่นกันสงสัยสงสัย งอนละพ่อล้วน